กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ออกรางวัลสลากกาชาด ลุ้นทองคำหนัก สิบ บาท เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวทีกลางงานกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางเจียมจิตพรหมเกาะ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการ นายอำนาจโชติช่วง รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายนพเทพถวยเจริญ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เขตอำเภอเกาะสมุย ได้ร่วมกันหมุนวงล้อเพื่อออกรางวัลสลากกาชาด ซึ่งการออกรางวัลสลากกาชาดเป็นการจัดหารายได้ให้กับกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการหมุนวงล้อเพื่อออกรางวัลสลากกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ รางวัลที่หนึ่ง ทองคำแท่งหนัก สิบ บาท เลขที่ออก สองห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด จำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลที่สอง รถจักรยานยนต์เลขที่ออก สองแปดเจ็ดสี่เก้า และ หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หก จำนวนสองรางวัล รางวัลที่สาม โทรทัศน์ สี่สิบสาม นิ้ว เลขที่ออก สองสามสี่หกสอง สองหนึ่งสามเจ็ดแปด และ หนึ่งแปดเก้าหนึ่งหนึ่ง จำนวนสามรางวัล รางวัลที่สี่ ตู้เย็น ได้แก่หมายเลข สองเก้าแปดศูนย์หก สองห้าเจ็ดสามสาม สองสี่เจ็ดสามสาม และ หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสอง จำนวนสี่รางวัล รางวัลที่ห้า ไมโครเวฟ หมายเลขที่ออก หนึ่งเก้าสามแปดสอง สองเจ็ดสามห้าแปด สองหนึ่งหกหกสาม สองศูนย์สองสามสาม และ สองแปดศูนย์ห้าเก้า จำนวนห้ารางวัล และเลขท้ายสามตัวรางวัลพัดลม สิบหก นิ้ว จำนวน ยี่สิบ รางวัล หมายเลขที่ออก หนึ่งหกแปด สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลจากสลากกาชาดในงานกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถติดต่อรับรางวัลได้ที่สำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ณ ชั้น สาม ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางเจียมจิตพรหมเกาะ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้ขอบคุณหน่วยงานต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนการจัดงานกาชาดอำเภอเกาะสมุย ด้วยดีตลอดมา และขอบคุณชาวเกาะสมุย ผู้ที่อาศัยบนเกาะสมุย ซึ่งได้มีส่วนร่วมซื้อสลากกาชาดและนาวากาชาด สำหรับรายได้จากการจัดงาน กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย จะนำไปช่วยเหลือสังคมต่อไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน